ใครที่มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติด ผิวหมองไม่สดใส พักผ่อนน้อย รูขุมขนกว้าง อยากให้ดูคลิปนี้ค่ะ ที่ Sera Clinic เรามีตัวช่วยที่ให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปด้วยโปรแกรม K Booster Get Up and Glow ค่ะ ผสานด้วยกรดอะมิโนหลายชนิดช่วย booster ผิว จัดการปัญหาได้แบบเร่งด่วน ให้ผิวใสวาว ชุ่มชื้น อุ้มน้ำ ดูสดใสขึ้นทันที ปิดท้ายด้วย Pure BIM Hydrating Gel Mask มาร์คสเตอไรส์บริสุทธิ์ ลดการอักเสบ บวมแดงของผิว ให้ผิวฟื้นสดใส พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ
นี่นะคะหลังทำโปรแกรม K Booster Get Up and Go เสร็จค่ะ บอกเลยว่าสบายผิวมากรู้สึกผิวที่ดูโทรมดูเหนื่อยดีขึ้นทันทีเลยค่ะ และอีกตัวที่ประทับใจมากคือ Pure BIM Hydrating Gel Mask มาร์คที่ทำให้ผิวเย็นสบาย สบายผิวแบบจริงๆเลยค่ะ Cooling ผิวได้ดีมาก หลังลอกมาร์คคือผิวฉ่ำเลยค่ะ ต้องลองเลยนะคะ
สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Sera Clinic ทุกสาขาค่ะ